ถนนคูสุด ริมหนองหานสะพังทองครับ
อยู่ระหว่างสวนแม่สวนลูก 78,000 ไร่ครับ
พูดละประมาณ 80,000 ไร่ เป็นหนองน้ำธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยรองอันดับ2ของจังหวัดสกลตอนนี้เราอยู่กับใครเอ่ย
ครับสวัสดีครับผมกฤษดาครับปิยศิริเดชนะครับเป็นชาวสกลนครโดยกำเนิด อยากให้สกลนครมีอะไรสวยๆดีๆครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอามาใช้ประโยชน์กัน นี่คือรถเต็นท์ครับ เป็นเต็นท์หลังคาครับ เมื่อคืนผมก็มาทดลองนอนที่นี่เป็นคืนแรกเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อยากให้สกลนครมีจุดเช็คอิน จอดรถบ้านรถเต็นท์กางเต็นท์ลานกางเต็นท์นะครับตรงนี้เหมาะมากเลยครับ เป็นทะเลสาบจืดอันดับ2ของประเทศที่เราใช้ประโยชน์แล้วก็ใกล้ๆเมืองครับไม่ต้องไปไกลเลยผมว่าตรงนี้สวยมากครับ ทางเทศบาลเองก็กำลังปรับปรุง พื้นที่รอบๆบริเวณนี้นะครับให้สะอาดสะอ้านนะครับ ก็หวังว่าได้ใช้ประโยชน์ครับ
ถามคุณคิดยังไงครับถึงคิดจะมาหานอนแบบนี้
กระแสธรรมชาติครับ
อ๋อนี่ครับ
อยู่กับธรรมชาติกระแสธรรมชาติกำลังมาแรงเลยครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งของสกลนครเราได้นะครับเรามีข้อดีมีหนองหานนะครับ แล้วจุดนี้ครับคูสุดถนนเส้นนี้แหละครับที่เทศบาลทำเนี่ยฮะ
อยากให้เป็นที่ตั้งแคมปิ้ง
ใช่ครับจัดระเบียบยังไงให้เหมือนกับ ทางภาคกลางเขาก็จะมีเกาะลอยศรีราชานะฮะ ซึ่งเขาควบคุมดูแลได้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้
หรือตามอุทยานต่างๆที่มีใช่ไหม
ใช่ครับอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ไกลนะฮะจากตัวเมืองเนี่ย ไหว้พระธาตุเชิงชุมเสร็จออกมาตรงนี้หนองหานนี่คุณจะพบเส้นนี้เลยครับ สวยงามมากครับน้ำสองฝั่งซ้ายขวาสวยครับ
หมายความว่า มาสูด ไอโอโซนจากธรรมชาติจากหนองหานโดยตรงใกล้ๆเนี่ยเนาะ
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ
เมื่อคืนนอนบรรยากาศก็สุดยอดครับ
นี่ครับอยากจะ ชมว่าทำไมรถเก่ารถโบราณรถบ้านเราเรียกว่ารถเต่าเนาะ
ครับ
รุ่นไหนครับพาไปชมหน่อยว่า
รุ่นนี้ปี 1968 นะครับ รถเต่าคันนี้นะครับ
ปี 1968กี่ปีแล้วเนี่ย
1968 ครับ เกือบ60 ปีแล้วครับ
เกือบ 60 ปี
60 ปีเต็มมาฮะคันนี้
สีก็ไม่ได้ทำใหม่
ตัวนี้เป็นสนิมก็ช่างมันนะครับมันก็สวยดี
เดี๋ยวพาชมหน่อยว่าเต็นท์ที่นอนเนี่ยยังไง
ครับ
นี่ครับ มันก็จะสูงนะครับตอนตัวนี้ต้องขาดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ครับบันไดนี้สำหรับปีนขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วเราก็รูดซิปขึ้นมานอนได้เลยครับนอนได้สบาย
บันได นี่
2-3 คนได้สบายเลยครับ
อย่างน้อย2 คน 3 คน
ครับ
กันมันกันอะไรได้มั่งเนี่ยเต็นท์ตัวนี้
กันแมลงทุกชนิดครับอันนี้เป็นมุ้งลวดเลยครับเป็นมุ้งผ้าครับไม่ใช่มุ้งลวดครับ
อ๋อ
แล้วหลังคากันลมกันฝนได้คันนี้ผมใช้มาก็6 ปีแล้วครับ
6 ปี
ที่ติดเต็นท์หลังคาอย่างเงี้ยนะครับไปได้ทุกที่
หมายถึงว่าไปนอน ทั่วประเทศมาแล้ว
ครับตามอุทยานตามป่าเขาต่างๆไปนอนมาหมดนะครับ ตอนนี้ติดใจบ้านเราครับบ้านเราสวยครับสกลนครเนี่ยมุมนี้สุดยอดเลยครับ
ก็จะเห็น เขาเรียกว่าทิวทัศน์ที่สวยงามนะ
ทางจังหวัดก็กำลังปรับปรุงนะครับทางจังหวัดกำลังปรับปรุงเห็นไหมครับเขาตัก มีแมคโครลงไปตักนะครับ
นี่ครับตอนนี้แต่ก่อนนี่เขียวปื้อเลยเนาะ
โอ้โหแหนเยอะครับ
นี่ครับ
ทำยังไงถึงจะเป็นทะเลสาบน้ำจืดมีการแข่งขันกีฬามีงานอะไรที่ระดับโลกระดับชาติมาจัดที่หนองหานสกลนครเรานะครับในอนาคตผมว่ามีแนวโน้มที่ดีแล้วล่ะครับ
พาไปดูอีกคันที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าชาวแคมปิ้งเหมือนกัน
ชาวแคมปิ้งครับเจอกันครับ
สกลนคร
สกลนครแคมปิ้งเหมือนกันครับ
โอ้เมื่อกี้ที่เป็นรถเก๋งเต่านะครับตอนนี้เป็นรถปิกอัพ4 ประตู
ครับนี่ก็ติดเต็นท์เหมือนกัน
ติดเต็นท์นี่ครับ
เขาเรียกเต็นท์หลังคาครับ
โอ้ภาษาแคมปิ้งเรียกว่าเต็นท์
เต็นท์หลังคาครับผม
ข้างในก็ไม่ต่างกันเนาะ
ไม่ต่างกันครับแต่อันนี้จะใหญ่กว่ารถเต่าหน่อยนึง
แข็งแรงมาก
แข็งแรงครับ รับน้ำหนักได้300 ถึง 500เลยครับเนี่ย ขึ้นไปนอน 4-5 คนได้สบาย
เสริมอะไรบ้างไหม
ไม่ต้องเสริมอะไรเลยครับเพราะหลังคามีแหลกมีอะไรอยู่แล้ว
ตอนนี้เขามาตรฐานเลยเนาะแต่อย่างรถเก๋งเราต้องเสริมใช่ไหมเนี่ย
ครับ ในตัวรถไม่ได้เสริมอะไรครับมีแต่ใส่หลังคาเข้าไปแล้วก็วางได้เลยครับ
โอ้น้ำหนักมันรับได้เหรอ
รับได้ครับเพราะรถเต่ามันแข็งแรงฮะ
อ๋อรถรุ่นเก่าแล้ว
รถรุ่นเก่านี่เหล็กเลิกมันแข็งแรงครับ
เนาะ แข็งแรงนะครับเนี่ย เอาสุดท้ายฝาก ผู้ที่เกี่ยวข้องอยากให้มีแคมปิ้งอยาก ส่งเสริมการท่องเที่ยว
อยากให้ ทางภาครัฐนะครับจัดระเบียบสำหรับคนที่เข้ามาแคมปิ้งค้างคืนนะครับให้มีความปลอดภัยเพราะความสวยงามเรามีอยู่แล้วครับเชื่อแน่ว่าทำได้แน่นอนเรื่องความปลอดภัยอำนวยความสะดวกตรงนี้ครับ ทำยังไงถึงจะ สร้างความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับชาวแคมปิ้งทั่วประเทศที่มาที่นี่ได้มาสกลนครตรงนี้คือจุดเช็คอินแห่งใหม่ครับ
ที่สำคัญคือความปลอดภัยเนาะ
ของเทศบาลสกลนครครับ
สามารถเนาะ